วันนี้เวลา 8:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปยังโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 โอกาสนี้พระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแก่แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2563 ถึง 2565 จำนวน 556 คน พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2563 ถึง 2565 จำนวน 339 คน พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณของแม่จำนวน 6 คน และพระราชทานโล่แก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน 52 คน จากนั้นทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 ซึ่งสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และเพื่อยกย่องเทิดทูนพระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวและสังคม ในการนี้ถวายโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่แด่พระสงฆ์จำนวน 6 รูป จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์จึงริเริ่มจัดงานวันแม่แห่งชาติเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2519 ส่วนนิทรรศการเจ้าหญิงผู้ทรงมีพระกตัญญูอย่างสูงต่อพระมารดาจะแสดงพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเคียงข้างพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยทรงดูแลพระมารดาเป็นอย่างดีเสมอมา